รักแปดแสนเลยอะกูไม่อยากเจอมันอะ
ทองอะ เจอรักสองแสนหน่อยหน่อย
แลกกันไหมแลกกันไหมเดี๋ยวกูซับเอง
เอาไหมอะ
รูนก็คล้ายๆกันอะ
เอาไหมเอาไหม
เอาปะล่ะ
พูดจริงปะเนี่ย
<laughs> มึงกล้ากูก็กล้า
เว้ยกูอะกล้าอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่เอาไม่ไปหรอกไอ้สัตว์ ไปกินกูแพงกว่ามันเดี๋ยวโดนมันตบแล้วเดี๋ยวโดนมันหมิ่นอีก
แต่มันโชว์บั๊ก
ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอมแม่งร้อน
เออ เดี๋ยวมันโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมิ่นกู
เดี๋ยวมันบิดเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
อยากพูดประโยคนั้นมากเลย
ไอ้เหี้ยขี่รถไฟขี่รถไฟ
มึงเก่งมึงเก่งเหรอ
นี่ไงรู้แล้วเสียงอะไรเนี่ยเสียงรถไฟนี่ไง
ไม่ใช่มึงตลกแล้วนั่นน่ะ
<laughs> โหนกหูว่าเสียงมึงไงแต่รถไฟเนี่ย
เฮียกูขอให้รักอยู่ล่างเถอะ
เดี๋ยวเบลวาดนะเริ่ม
อันนี้มึงมึง stream ป่ะไม่ได้ stream ใช่ไหม
stream stream
เตรียม
ปวดท้องอ่ะ
เดี๋ยวเบล
ไม่ไหวแล้วโอ้โหเฮียมึงโดนอะไรกันมันน่ะ มึงโดนแค่ skill สามนั่นน่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ได้เป็นกูก็เดินดิวะโหนึกว่าล็อก
เฮ้ยกูไม่อัพสามนะกูไม่อัพสามนะยังไม่อยากอัพ ไม่อยากเสีย
เฮ้ย กระโดดเชือกอะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากเสียกับพวกมึงอ่ะ
พวกมึงไปแจกน้ำตาให้มันอ่ะ
อ้อ
ฮะหนอนน้ำตาเหรอ
กูเต้นหลอกอ่ะ
โอ้น้ำตา
โอ้เศร้าอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้ารักอยู่นี่คือนามิท็อปจริงๆเหรอ
ใช่
นี่ปลาจะเจอกับปลาเหรอวะสองขาเอง
กูบอกแล้วปลาเจอกับปลา
ตัวมึงตัวมึงใหญ่กว่าจัดการมัน
เฮ้ยมึงดู skin เลซินดิ
ไม่
มันก็แค่ปลาคาร์ฟเว้ยส่วนมึงอะปลาดุก แคทฟิช เลเซนอะปอน
ละละ
ซับมิช
มันแฝดไปแล้วมันแฝดไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหแฟด
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันพุ่งมาหากูก่อนเว้ยเมื่อกี้
ได้ไงวะ แฟดมาเตะกูเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยกระแทกพื้นเลย ไอ้กบเลว
<laughs>
หมดเลยอ่ะ
ถ้ามันเตะกูด้วยความแรงสูง
มันขึ้นมาหามึงอะนะ
เฮ้ยความแม่น
อ๋อ
เนี่ย มึงดูในขณะที่มึง combo เต็มอ่ะแต่มันแค่ skill สามใส่มึง
เฮ้ยโอ้อัดมาแล้ว อะไรวะ
ไม่โดนอะดิเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
รักรักโลรักโล
พี่เซล่า
นักดนตรีมาไอ้สัตว์
เราโลแต่ไปไม่ได้อะ
หมายถึงรักเราและรักมันอ่ะ
<laughs>
แค่แยกกันสู้
โอเคล้างติดแล้ว
โอเค
ติดทางกูอะ
โห
เซเลฟินแฝดเมื่อกี้
เห็นละ
ไอ้เหี้ยที่ทิ้งกูอันติตั้งใจอันติแดกตอนที่กูอันติด้วยโคตรเร็วเลยสัตว์ไล่กบเหี้ยที่ออกดีสัตว์
ทิ้งเลยทิ้งเลยเฮียทิ้งเพื่อนอ่ะ
เออทิ้งเพื่อนวะ
โอ้
ทุกคนก็คุ้นมึงแล้วมึงตอบแทนกันอย่างงี้เหรอวะไอ้สัตว์
ใจ
Good. That's one less loose end.
Area is sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. two six going into holding pattern.
มันเอาป้อมเสร็จแล้วมันน่าจะกลับบ้านนะระวัง
อ๋อ
รอมังกรใช่ไหมเดี๋ยว
ไอ้ฟอร์จูนแฟด
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอเคโอเค
ทราบรับเปลี่ยน
วางกับดักกันเลยนะฮะจังหวะนี้
กำลังไปกำลังไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขอเถอะ
อ้า
อย่าร้านอย่างนี้ไม่เอา
อันนี้กูขอโทษอันนี้กูไม่ได้ตั้งใจ
กูอุตส่าห์ตามทุกอย่างเพื่อให้มึงเกิดแต่มึงทำอย่างนี้
กูบอกแล้วไอ้สัตว์ปลาดุกมันตัวทำลายระบบนิเวศฟาน
เออจริง
กูช่วยชีวิตมึงนะ
มา
ไปดันป้อม
เฮ้ยตอนเนี้ยกูเก่งแล้วมึงดูด้วยกายร่างมืด
กูเก่งแล้วชอบอ่ะไอ้เหี้ย
กายร่างมืดแล้วเก่งแล้ว ล็อกเป็นคิวล็อกเป็นคิวอ่ะมึงดู
เหี้ยกูจะรอดูอ่ะ
<laughs>
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดอกทองช่างยันไอ้สัตว์ที่พายแต่หัวชาติหมา
よろしくね。
คิงไอ้สัตว์ คิงไอ้สัตว์
すべて終わったのだ。違う、まだら。お前。
คิงไอ้สัตว์ ไอ้ยังแม่งกดเกียวฟอสแทบไม่กดหลบนะไม่กดหลบไปข้างๆนะกดหลบไปข้างหน้ากูไอ้สัตว์
ดูแล้วกูดิ
สัตว์
ไอ้ยังมึงดูมันทำตัวดิ
เออ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
พวกเราไม่มีการสมานฉันท์และสามัคคีกันแล้ว
ไอ้
กูหลบข้างๆกูหลบข้างๆมึงก็โดนอยู่ดีวะไอ้เหี้ย
ไอ้ ก็โดนอยู่ดีไงแต่มันจะไม่น่าเกลียดเท่านี้ไง แบบแม่งเหมือนดึงกูไปเลยอ่ะ
เอาจริงๆไม่จริงไอ้ถ้ามึงหลบข้างๆอ่ะถ้าเกิดมันเตะมันโอกาสโดนมึงอยู่ดีเหมือนมึงหลบให้โดนคู่อยู่ดีถ้าเกิดมันเตะดีๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย หลบไปข้างหลังกูเมื่อกี้คือเตะได้โดนคู่เลยนะบอกก่อนแต่มันได้เตะ
นึกภาพสินี่มันซีนในนารูโตะชัดๆแต่แบบว่าภาคให้ไทยและสมจริงอารมณ์มากขึ้นเพราะเราเราจะไม่พูดกันแบบว่าคุณรู้จาทำไมคุณหักหลังผมอย่างนี้แต่เราจะพูดกันแบบสมจริงเลยรู้จาไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง
ดึงดึงดึง teleport มาแล้วนะ
คือกูต้องเจอฉากทรยศอีกกี่ฉากอะไอ้เกมเนี้ย <laughs> ไอ้สัตว์
พวกเราเคยรถกันทางเกมแล้ว
ผม
หักหลังกันกระจาย
ข้างหลังไอ้เหี้ย
ผมไม่เคยทรยศครับ
ไม่นะ
พูดถึงสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือใช่แล้วครับร้านไง
<laughs> โอ้ย
ยืนไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูไม่ได้รีเลือดขนาดนั้นนะ
ใช่ skill ไม่ได้จริง skill ไม่ได้จริง
มึงเป็นอะไรกัน
เข้าเข้ามาตรงไม่ได้
โอ้โหนี่โอ้น้องคิงเขาเอาแล้วนะอ้าว
ไปตีป้อมเหยไอ้เหี้ย
ว่าไปเหอะ
อ้าวแล้วใครไปเหยียบ sleep กูนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่ด้วย
ขิงไปโอ้
โอ้โอ
ปล่อยไปเถอะ
้
ยิงดู something
ตายแล้วคิงกูบอกเลยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไป
ไอโอมโอมไอ
ต่อไปตามมึง
ไอเฮียโอมโอมให้รู้สึกไงวะคิงมันเก่งปะ
เออรู้สึกรู้สึกไปไหน
อุ้ย
รู้สึกว่าไง
รู้สึกไม่ค่อยดี
มันใช้ฟันผสมลิ้นมันใช้ฟันผสมลิ้นไหม
<laughs> แต่อาจจะอ้วก
ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกันโลก
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะล้าดไอ้สัตว์มึงจะล้าดไอ้มึงจะล้าดไอ้เหี้ย
ดูเลยมันจะได้แบบอยากเกลียดตาย ก็มันเหี้ย
มึงจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหม ไอ้สัตว์
ทุกอย่างอะที่มันควรเป็นของกูอะ
เหี้ย มันดูคิวมันได้สิบคิวอะนะ
เอ้า เอ้ากูกดอะไรไม่ได้เลยทำไมกูกลับบ้านแล้วกดอะไรไม่ได้เลย
เป็นอะไรของมึงจะ
กูกดอะไรไม่ได้ แป๊บนึง
เอาดิปลาไหลยังแดกดีปลาไหลยังแดกดีกว่าเทพเจ้าอีก
นอกจากเสียงเสียงรถไฟมึงจะน่ารำคาญแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมังกรจะมาเนี่ยไปมังกรก็ได้วะ
ไอ้ก้ากูกดซื้อของไม่ได้
กูไม่รู้ไอ้สัตว์ มัน
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรพ่อค้าไว้อะนั่นปัญหาของมึงกับผู้ขายเว้ย
ไม่รู้ว่ะ
<laughs>
ไอ้กู ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกดกดเปิดหน้าร้านค้าไม่ได้แบบ
พ่อค้ามึงไม่เวลคัมให้มึงอะ
เออ
เดี๋ยวคำ
ก็กดเก็บเกตได้
กูแรงเลยไอ้สัตว์
ไม่ต้องมึงไปอยู่ที่เจก็ได้นะไอ้เหี้ย
กูอยากออกของ
<laughs> อะไรโวยวายเลยเนี่ยอย่าเอาของ
โอ้ทำไมเร็วไปแฮะ
ไม่นะ โอ้ย
โอ้ฐานะมังกรกู รีเฟกพี่ช้าน้อง
สละเลย
ไม่โดน
น้องได้น้องได้มังกรแต่น้องต้องเทรดเสมอ
เฮ้ย
Hello.
โอ้เอ้า
Hi.
อุ๊ย
เซฟพี่อยู่นี่เหรอกูเพิ่งเห็น
อ้าวเฮ้ยใครอะ ก้ามันคือใคร
ไม่รู้ มึงมึงเป็นเหมือนกูใช่ไหม
มันมาจากไหน
มึงคิดเหมือนกูใช่ไหมนึกว่าเพื่อน
เดินมา เดินมาเป็นเหมือนเพื่อนเลย
เอ้ยอะก็ยังตัวมันสีฟ้ากูนึกว่าพวกเราไอ้สัตว์เอ้ย
ก็เหมือนเมื่อวานเลยไอ้เหี้ยตัวสีฟ้ากูนึกว่าเสมอไปละ
โอ้ ไม่ใช่ไอ้สัตว์ ไม่คิดว่ามาตายอะไรแบบนี้เลยปอนทำไมไม่ตายเป็นเพื่อนกูวะเมื่อกี้
โอ้ย ไปอะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่าไง
คิดจะอ่าอีเชพูดผิด
ดูจบแล้วไอ้เหี้ย
คิดแคท
แล้วสกอร์กูจบด้วยที่หนึ่ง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 
เอ้ยยังไม่อยากโดนเตะ
ไอ้คิงไอ้สัตว์